สวัสดีค่ะน้องออนนี่วรรธิดา เพชรชูนะคะค่ะนี่ก็มาเจอ ผลิตภัณฑ์ เช่นเดิมนะคะผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนจำกัดที่ชื่อว่า เอตตาคิว ค่ะ ตัวนี้จะช่วยอะไรได้บ้างมาดูกันนะคะ จะอธิบายให้ฟังนะคะตัวนี้ทำให้ผิวนิ่มนวลภายใน2 สัปดาห์นะคะแล้วก็ลดการเสื่อมของเซลล์อ่อนวัยบำรุงหัวใจป้องกันโรคแล้วก็ ใน1เม็ดในกล่องนี้ค่ะ <coughs> จะรวบรวมผัก5ชนิดนะคะในเม็ดเดียวนะคะ ค่ะเอตตาคิวพลัส แคโรทีนอยด์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โคเอนไซม์คิวเทนแอนตาแซนทีนมิคเคทรีนอยด์ในวิตามินอี เป็นเม็ดสีแดงๆนะคะชนิดแคปซูลนิ่มนะคะ ค่ะรับประทานครั้งละ1แคปซูลนะคะตัวนี้คนที่อายุมากเลยก็สมควรนะคะ หรือว่าคน อยากให้หน้าแดงเปล่งปลั่งก็ตัวนี้เลยค่ะ นี่คือได้ผลดีที่สุดนะคะ ได้ผลดีมากเอตตาคิวผัก5สีส่วนมากเราจะกินผักไม่ครบ5 สีนะคะไม่ใช่5 ปี5สีนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วย 30 แคปซูลนะคะตัวช่วยชั้นเลิศเหมือนกันนะคะ ค่ะผลิตภัณฑ์ นี้ ของกิฟฟารีนจำกัดนะคะจะสรรหาสุดยอดผลิตภัณฑ์อาหารเสริม มาให้ท่านได้สวยได้ดังใจ ไม่ต้องรีรอแล้วค่ะต้องหากินซื้อกินซื้อใช้หรือ ไปซื้อรหัส 27127289 นะคะชื่อคุณพานุวัฒน์เพชรชูนะคะ ลด 25% นะคะ ซื้อกันได้เดี๋ยวบอกว่าเป็นผู้แนะนำนี่แหละไปสมัครต่อเพียงแค่180 บาทท่านจะได้แคตตาล็อก และสินค้า 2,000 กว่ารายการนะคะที่เลือกซื้อได้จุใจนะคะค่ะฝากด้วยนะคะเอสตาคิวผลิตภัณฑ์ ผัก5สีป้องกันโรคต่างๆบำรุงหัวใจ ที่จะให้ท่านได้แข็งแรงสมบูรณ์พูนสุขมีเงินใช้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ ลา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  ลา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  ลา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  ผลิตภัณฑ์ใช้ดีเหลือเกิน ใช้แล้วได้เงินคืนสุดยอดจริงๆลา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  ลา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  ใช้แล้วก็ต้องหลงรัก ใช้กันได้ทุกเดือน ขอบคุณบริษัท กิฟฟารีนจำกัด ค่ะสวัสดีค่ะ